สวัสดีนักศึกษาภาษาบาลีทุกท่าน ในวันนี้เราก็จะมาเรียนในธรรมบทภาคที่ 8 กันต่อ เป็นประโยคสนใจประโยคที่ 23 ขอให้นักศึกษาทั้งหลายเปิดหนังสือธรรมบทไปที่หน้า 105 เรื่องพระเถระชื่อว่าอานนท์เริ่มตั้งแต่ปเสนทิโกสโลกิระ มหาปวารณายะเป็นต้นไป กิระได้ยินว่าปเสนทิโกสโล อันว่าพระเจ้าปเสนทิโกศล สัพพาภรณปฏิมันดิโต ผู้ทรงประดับเฉพาะแล้วด้วยเครื่องอาภรณ์ทั้งปวง อาทายะทรงถือเอาวัตถุนี้ซึ่งวัตถุทั้งหลายคันธาทีนี้มีของหอมเป็นต้น อาคะมาสิได้เสด็จไปแล้ววิหารังสู่วิหารมหาปวารณายะ ในดิถีเป็นที่ยังสงให้รู้ทั่วใหญ่ตัสมิงคเนในขณะนั้นกาลุทายิเถโรอันว่าพระเถระชื่อว่ากาลุทายี สมาปจิตวาเข้าแล้วชานังซึ่งฌาน นิสินโนเป็นผู้นั่งแล้วปริสปริยันเต ชานังสมาปจิตวานิสินโน รวบนะครับเป็นผู้นั่งเข้าแล้วซึ่งฌานปริสปริยันเตในที่สุดรอบแห่งบริษัทโหติย่อมเป็นปณะก็วจนังอันว่าคำว่ากาลุทายิเถโรอันว่าพระเถระชื่อว่ากาลุทายีอิติดังนี้เอตังนั่นนามังเป็นชื่ออัสสะเถระสะของพระเถระนั่นเอวะนั่นเทียวโหติย่อมเป็นสรีรังอันว่าสรีระตัสสะเถระสะของพระเถระนั้นสุวรรณวันนังเป็นสรีระมีสีเพียงดังสีแห่งทองโหติย่อมเป็นปณะก็ตัดสมิงคเนในขณะนั้นจันโทอันว่าพระจันทร์อุคคชติย่อมขึ้นไปสุริโยอันว่าพระอาทิตย์อัตถเมติตัดบทเป็นอัตถังบวกเอตินะครับเอติย่อมถึงอัตถังซึ่งอันตั้งอยู่ไม่ได้อานันทัตเถโรอันว่าพระเถระชื่อว่าอานนท์โอโลเกตวาแลดูแล้วโอภาสังซึ่งรัศมีสุริยัสสะแห่งพระอาทิตย์อัตถังเอนตัสสะจะอันถึงอยู่ซึ่งอันตั้งอยู่ไม่ได้ด้วยจันทัสสะแห่งพระจันทร์อุคะคัจฉันตัสสะจะอันขึ้นไปอยู่ด้วยโอโลเกสิแลดูแล้วรัญโยสรีโรภาสังจะซึ่งรัศมีแห่งสรีระของพระราชาด้วยเถระสะสรีโรภาสังจะซึ่งรัศมีแห่งสรีระของพระเถระด้วยตถาคตัสสะสรีโรภาสังจะซึ่งพระรัศมีแห่งพระสรีระของพระตถาคตเจ้าด้วยตัทธะชเนสุในชนทั้งหลายเหล่านั้นหนา สัทธาอันว่าพระศาสดาวิโรจติย่อมทรงรุ่งเรืองวิเศษอติกมิตวาก้าวล่วงสัพโพภาเสซึ่งพระรัศมีทั้งปวงทั้งหลายเถโรอันว่าพระเถระวันทิตวาถวายบังคมแล้วสัทธารังซึ่งพระศาสดาอาหะกราบทูลแล้วว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอัจฉะในวันนี้มะมะเมื่อข้าพระองค์โอโลเกนตัสสะแลดูอยู่อิเมโอภาเส ซึ่งพระรัศมีทั้งหลายเหล่านี้โอภาโส อันว่าพระรัศมีตุมหากังเอวะของพระองค์นั่นเทียวมะยาอันข้าพระองค์รุจติย่อมชอบใจหิเพราะว่าสรีรังอันว่าพระสรีระตุมหากังของพระองค์วิโรจติย่อมรุ่งเรืองวิเศษอติกมิตวาก้าวล่วงสัพโพภาเสซึ่งพระรัศมีทั้งปวงทั้งหลายอิติดังนี้อาถะครั้งนั้นสัทธาอันว่าพระศาสดาวัตวาตรัสแล้วนางเถรังกะพระเถระนั้นว่าอานันทะดูก่อนอานนท์สุริโยนามะชื่ออันว่าพระอาทิตย์วิโรจติย่อมรุ่งเรืองวิเศษทิวาในเวลากลางวันจันโทอันว่าพระจันทร์วิโรจติย่อมรุ่งเรืองวิเศษรัตติงในเวลากลางคืนราชาว่าพระราชาวิโรจติย่อมทรงรุ่งเรืองวิเศษอลังกตะกาเลเอวะในการแห่งพระองค์อันบุคคลกระทำให้พอแล้วนั่นเทียวขีณาสวรว่าพระขีณาสพปหายะละแล้วคณะสังคณิกังซึ่งความคลุกคลีด้วยหมู่คณะวิโรจติย่อมรุ่งเรืองวิเศษอันโตสมาปัตติยังเอวะในภายในแห่งสมาบัตินั่นเทียวปณะส่วนว่าพุทโธอันว่าพระพุทธเจ้าวิโรจติย่อมรุ่งเรืองวิเศษเตเชนะด้วยเดชปัญจวิเทนะอันมีอย่างห้ารัตติงปิแม้ในเวลากลางคืนที่วาปิแม้ในเวลากลางวันอิติดังนี้อาหะตรัสแล้วคาถังซึ่งพระคาถาอิมังนี้ว่าอาทิตโจอันว่าพระอาทิตย์ตปติย่อมรุ่งเรืองที่วาในเวลากลางวันจันทิมาอันว่าพระจันทร์อาภาติย่อมส่องสว่างรัตติงในเวลากลางคืนตัดบทเป็นรัตติงบวกกับอาภาตินะครับขัตติโยอันว่ากษัตริย์สันนัตโท ผู้ทรงผูกสอดแล้วตปติย่อมทรงรุ่งเรืองพรามโนอันว่าพราหมณ์ชายีผู้มีอันเพ่งเป็นปกติตปติย่อมรุ่งเรืองอะทะส่วนว่าพุทโธอันว่าพระพุทธเจ้าตปติย่อมทรงรุ่งเรืองเตชะสาด้วยเดชสัพพะมโหรติงตลอดกลางวันและกลางคืนทั้งปวงอิติดังนี้ตัดบทเป็นสัพพังบวกกับอโหรติงนะครับอาหะแปลว่าวันรติงแปลว่าเวลากลางคืนอัตโถอันว่าอัตว่า สุริโยนว่าพระอาทิตย์วิโรจติย่อมรุ่งเรืองวิเศษที่วาวะในเวลากลางวันเทียวปณะแต่ว่าอัสสะคตะมะโคปิแม้อันว่าหนทางแห่งพระอาทิตย์นั้นไปแล้วณปัญญายติย่อมไม่ปรากฏรัตติงในเวลากลางคืนอิติดังนี้ตัทธะปเทสุในบททั้งหลายเหล่านั้นหนาปทวยัสสะแห่งหมวดสองแห่งบทว่าทิวาตัปปติอิติดังนี้อัตโถอันว่าอาจว่าจันโทปิแม้อันว่าพระจันทร์มุตโตอันพ้นแล้วมะเลหิจากมลทินทั้งหลายอัปพาทีหิมีหมอกเป็นต้นวิโรจติย่อมรุ่งเรืองวิเศษรัตติงเอวะในเวลากลางคืนนั่นเทียววิโรจติย่อมรุ่งเรืองวิเศษที่วาในเวลากลางวันโนหามิได้อิติดังนี้ปทัสสะแห่งบทว่าจันทิมาอิติดังนี้อัตโถอันว่าอาจว่าราชาอันว่าพระราชาปฏิมันดิโตผู้ทรงประดับเฉพาะแล้วสัพพาพระเนหิด้วยเครื่องอาภรณ์ทั้งปวงทั้งหลายสุวรรณมณิจิตเตหิอันงดงามแล้วด้วยทองคำและแก้วมณีจตุรังคินิยาเสนายะปริกิตโตวะผู้อันเสนามีองค์สี่แวดล้อมแล้วเทียววิโรจติย่อมทรงรุ่งเรืองวิเศษราชาว่าพระราชาทิโตทรงดำรงอยู่แล้วอัญญาตกะเวเสนะด้วยเพศอันใครๆไม่รู้แล้ววิโรจติย่อมทรงรุ่งเรืองวิเศษนะหามิได้อิติดังนี้ปทัสสะแห่งบทว่าสันนัตโทอิติดังนี้อัตโถอันว่าอาจว่าปณะส่วนว่าขีนาสโวอันว่าพระขีณาสพวิโนเทตวาบรรเทาแล้วขะดังซึ่งหมู่ชายันโตวะเพ่งอยู่เทียววิโรจติชื่อว่าย่อมรุ่งเรืองวิเศษอิติดังนี้ปทัสสะแห่งบทว่าชายีอิติดังนี้อัตโถอันว่าอาจว่าปณะส่วนว่าสัมมาสัมพุทโธอันว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปริยาทยิตวาทรงครอบงำแล้วทุศีละเตชังซึ่งเดชแห่งบุคคลผู้ทุศีลศีละเตเชนะด้วยเดชแห่งศีลทุกคุณเตชังซึ่งเดชแห่งบุคคลผู้มีคุณอันชั่ว คุณเตเชนะด้วยเดชแห่งคุณทุปปัญญาเตชังซึ่งเดชแห่งบุคคลผู้มีปัญญาชั่วปัญญาเตเชนะด้วยเดชแห่งปัญญาอปุญญเตชังซึ่งเดชแห่งกรรมอันไม่เป็นบุญปุญญเตเชนะ ด้วยเดชแห่งบุญอธรรมเตชังซึ่งเดชแห่งสภาพไม่ใช่ธรรมธรรมเตเชนะด้วยเดชแห่งธรรมวิโรจติย่อมทรงรุ่งเรืองวิเศษเตชะสาด้วยเดชปัญจวิเทนะอันมีอย่างห้าอิมินานี้นิจจกาลังเอวะตลอดกาลเนืองนิดนั่นเทียวอิติดังนี้ปทัสสะแห่งบทว่าเตชะสาอิติดังนี้เป็นต้นต่อไปก็เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องอญฺญตรปพพชิตะสัทฐานว่าพระศาสดาวิหารันโตเมื่อทรงประทับอยู่เจตวเนในมหาวิหารชื่อว่าเจตวัน อารัพะทรงปารภปัปพชิตังซึ่งบรรพชิตอัญญตรังรูปใดรูปหนึ่งกเถสิตรัสแล้วอิมังธรรมเทศนังซึ่งธรรมเทศนานี้ว่าพาหิตะปาโปอิติดังนี้เป็นต้นกิระได้ยินว่าพรามโนนว่าพราหมณ์เอโกคนหนึ่งปัปปชิตวาบวชแล้วพาหิระปัปพชายะด้วยการบวชในลัทธิอันมีในภายนอกจินเตตวาคิดแล้วว่าสมโนโคตโมอันว่าพระสมณะผู้โคดมวะทติย่อมตรัสเรียกสาวเกซึ่งสาวกทั้งหลายอัตโนของตนปัปปชิตาอิติว่าเป็นบรรพชิตดังนี้อาหันจำหิตัดบทเป็นอาหังบวกจะบวกอัมหินะครับบวกเป็นหิ บวกกับอาหังนะครับตัวนี้จะตัวนี้คืออัมหินะครับจะก็อาหังอันว่าเราปัปพชิโตเป็นผู้บวชแล้วอัมหิย่อมเป็นวัตตุงอันว่าอันพระสมณะผู้โคดมตรัสเรียก มังปิโขแม้ซึ่งเราแล เอวังอย่างนี้วัตติย่อมควรอิติดังนี้อุปสังกมิตวา เข้าไปเฝ้าแล้วสัทธารังซึ่งพระศาสดาปุชิทูลถามแล้วเอตังอัตถังซึ่งเหนือความนั่น สัทธาว่าพระศาสดาวัตวาตรัสแล้วอิติว่าอาหังอันว่าเราณวัฏามิย่อมไม่กล่าวปุคลังซึ่งบุคคลปัปปจิโตอิติว่าเป็นบรรพชิตดังนี้ การเนนะด้วยเหตุเอตเกนะมีประมาณเท่านี้ปณะแต่ว่าปุคโลอันว่าบุคคลปัปพชิโตนามะชื่อว่าเป็นบรรพชิตโหติย่อมเป็นกิเลสมลานังปัปพชิตตตาเพราะความที่แห่งมลทินคือกิเลสทั้งหลายอันตนขับไล่แล้วอิติดังนี้อาหะตรัสแล้วคาถังซึ่งพระคาถาอิมังนี้ว่าปุคโลนว่าบุคคลพายิตะปาโปผู้มีบาปอันลอยแล้ว มยานเราวุจติย่อมกล่าวสมโนอิติว่าเป็นสมณะดังนี้สมจริยายะเพราะอันประพฤติระงับหิเหตุใดหิตัวนี้ท่านเรียกว่ากิริยาประมาทนะครับตัสมาเพราะเหตุนั้นโยปุคโลอันว่าบุคคลใด ปัปพาชยัง อันตะปัจจัยแจกอย่างพระวันตะศัพท์นะครับ ขับไล่อยู่มะลังซึ่งมนทิน อัตโนของตน จารติประพฤติอยู่ขึ้นมานะครับโสบุคโลอันว่าบุคคลนั้นมยานเราวุจติย่อมกล่าวปัปพชิโตอิติว่าเป็นบรรพชิตดังนี้อิติดังนี้ อัตโถอันว่าอาจว่าจารเนนะเพราะอันประพฤติสัพพากุสลานิสาเมตวา ยังอกุศลทั้งปวงทั้งหลายให้ระงับอิติดังนี้ตัทธะปเทสุในบททั้งหลายเหล่านั้นหนาปทัสสายบทว่าสมจาริยายะดังนี้อัตโถอันว่าอัตว่า ปุคโลอันว่าบุคคลภควตาอันพระผู้มีพระภาคเจ้า วุจติย่อมตรัสเรียกพรามโน ว่าเป็นพราหมณ์อิติดังนี้อันนี้ขึ้นวุจติมาหลังนี้นะครับ พาอิตะปาปตายะเพราะความที่แห่งตนเป็นผู้มีบาปอันลอยแล้วปุคโลนว่าบุคคลภควตาอันพระผู้มีพระภาคเจ้าวุจติย่อมตรัสเรียกสมโนอิติว่าเป็นสมณะดังนี้อกุศลานิสเมตวาจารเนนะเพราะอันประพฤติยังอกุศลทั้งหลายให้ระงับยัสมาเหตุใดกิริยาปรามาสนะครับตัสมาเพราะเหตุนั้นโยปุคโลอันว่าบุคคลใดปัปพาชยันโตขับไล่อยู่ปัปพาชยันโตคือว่าวิโนเทนโตบรรเทาอยู่ ราคะทิมลังซึ่งมลทินคือกิเลสมีราคะเป็นต้นอัตโนของตน จารติประพฤติอยู่ โสปิปุคโลอันว่าบุคคลแม้นั้นภควตาอันพระผู้มีพระภาคเจ้าวุจติย่อมตรัสเรียกปัปพชิโตอิติว่าเป็นบรรพชิตดังนี้ เตนะปัปพาชเยนะเพราะอันขับไล่นั้นอิติดังนี้ปทัสสายบทว่าตัสมาอิติดังนี้เป็นต้นครับนี่ก็เป็นประโยคที่น่าสนใจอีกประโยคหนึ่งในธรรมบทภาคที่8ขอให้นักศึกษาทั้งหลายได้กลับไปทบทวนดูใหม่อีกครั้งหนึ่งเพื่อความเข้าใจยิ่งขึ้นขอให้นักศึกษาทุกท่าน ที่เรียนภาษาบาลีในวันนี้จงเป็นผู้มีความสุขและความเจริญ ในธรรมทุกท่านเทอญ